ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม วันนี้พามาย่างเนื้อครับดูครับเหลืองๆฉ่ำๆครับ พลิกกันพี่น้อง โอ้ย เหลืองอุ้ยห้วยเอาบรรยากาศสักหน่อยครับ ดูครับน่าทานนะครับเตาฟืนครับ เดี๋ยวพาไปดูน้ำตกครับ วันนี้เอาบรรยากาศพี่น้อง ดูครับน้ำตกครับ โอ้ย บรรยากาศแท้ๆน้ำใสๆครับ ดูครับใสไม่ใสครับ ใสสุดๆครับ ได้บรรยากาศไหมครับดูเอาครับ ยอดครับ นะครับดูครับ ไหลไปข้างบนโน่นนะครับ ใสปิ้งครับ ตกน้ำตกครับ ในบรรยากาศมากๆนะครับ บรรยากาศจักหน่อยครับพี่น้อง ฟืนครับ พลิกหน่อยพลิกหน่อย สุดยอดเลยเนาะ กินย่างเนื้อกันครับพี่น้อง ดูครับเหลืองไม่เหลืองครับ ดูเด็กๆครับ นี่ไง แล้วที่ ตุ๊บฟองมีเด็กๆมาด้วย ดูย่างเนื้อเราต่อครับ ได้บรรยากาศไหมครับ มากินย่างเนื้อกันเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆครับ ผมว่าจะทำนานแล้วนะครับแต่ไม่มีเวลาทำครับไอ้ย่างเนื้อนะครับได้บรรยากาศครับ บรรยากาศจักหน่อยครับ ย่างเหลืองๆพี่น้อง สุดแสนจะ สุดยอดครับบรรยากาศครับ น่าทานนะครับ มืดหน่อยนะครับ มันตกก็มี ยอด ใกล้สุกกันแล้วครับ ดูครับ มีสมุนมาด้วยไม่ต้องกลัว ดูครับ อ้าวนี่ละ อธิษฐานอยู่สมุน เล่นกันนะครับ โอ้ย สุดยอด เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ จึ๊บ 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 อันนี้ออกก่อนครับ สามขาครับ อันเดียวพอ ไฟอ่อนละ จึ๊บ อื้อหือ ยอดครับ เหลืองไม่เหลืองดูเอาครับ เหลืองอุยหุยเลย มีไฟอีกหน่อย โอ้ย หายากบรรยากาศแบบนี้ครับ โอ้ ไหม้ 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 พี่น้อง จะว่าอะไร จูใส่อะไรครับ โอ้ บ่ได้ บ่ได้ โอ้ ขายครับ ขาย ยอดเหลืองๆ ครับ แซ่บครับ อะไรจะบรรยากาศขนาดนี้ครับ อุ้ย ย่างงัวจีปอพี่น้องเอ้ย งัวอับจีปอ จีปอ แซ่บไฟๆ ครับ เกี่ยวคมๆ ครับ ยอดครับ เหลืองอุยหุยเลย อันนี้ยังบ่สุกเลยพี่น้อง โอ้ แต่ฮ้อนๆ ดอก ร้อนมากเลยครับ ฮ้อนมืออีกแล้วครับ ตกใส่ขี้เถ้าบ่ได้กินเลยพี่น้อง พี่น้อง ใจเย็นครับ ใกล้ได้กินแล้วครับ ได้กินข้าวดึกนี่คุ้มค่าครับ การรอคอย โอ้ ไปเล่นน้ำแล้วตุ๊กปอง ไปใส่บ้าง เออ สมุน ทำอะไรจ๊ะ สุดสวย เด็กหญิงตุ๊กปอง เด็กชายลาเต้ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแฮ็กบ่าวดอยครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆ ออกมาเรื่อยๆ ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ